เดี๋ยวเรามาคุยเกี่ยวกับเรื่องของจุดประสงค์การเรียนรู้ของหลักสูตรนะอีกสักเล็กน้อยนะคะจะมีทั้ง3ด้านเลยนะ KSA นะคะก็เบื้องต้นนะคะในเรื่องของ นะคะตัวของ นะจุดประสงค์การเรียนรู้ด้านความรู้นะคะก็คือ ความคาดหวังก็คืออยากจะให้คุณครูเนี่ยนะคะสามารถระบุนะคะประเภทของเทคโนโลยีและเครื่องมือ ICT นะที่ใช้ในการจัดการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ได้นะคะแล้วก็อธิบายการนำเทคโนโลยีและเครื่องมือ ICT เนี่ยไปใช้ในการจัดการเรียนรู้วิทยาศาสตร์นะคะ ในส่วนของทักษะนะคะอันนี้สำคัญทีเดียวนะก็คือออกแบบและสร้างกิจกรรมนะการเรียนรู้นะคะที่บูรณาการร่วมกับเทคโนโลยีนะคะ หรือเครื่องมือ ICT ได้นะแล้วก็ใช้เครื่องมือได้นะคะเพื่อดำเนินกิจกรรมการเรียนรู้วิทยาศาสตร์นะคะ ในส่วนของ attribute นะคะก็คือความตระหนักเนาะนะคะความตระหนักซึ่งใน โครงการวิจัยครั้งนี้นะคะก็เราก็สนใจเกี่ยวกับเรื่องของความตระหนักหรือ aware นะคะ awareness ของคุณครูนะที่จะบูรณาการพวกนี้เข้าไปนะแล้วก็ ให้ความสำคัญนะคะนะพูดง่ายคือ value เนาะให้ความสำคัญการเรียนรู้นะวิทยาศาสตร์ที่ใช้ นะคะ เครื่องมือเนี่ยนะคะนะด้านเทคโนโลยีเนี่ยมาเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้นะคะนะซึ่ง หลายท่านถ้าได้ดูวิดีโอไปจนถึงท้ายๆเนี่ยก็จะเห็นว่า เราจะก้าวข้ามนะคะการใช้เครื่องมือเทคโนโลยีเนี่ยจากวิทยาศาสตร์ 1.0 นะคะ ไปสู่วิทยาศาสตร์ศึกษานะคะวิทยาศาสตร์ศึกษา 1.0 ไปสู่วิทยาศาสตร์ศึกษา 2.0 3.0 4.0 นะซึ่ง 4.0 เนี่ยอยู่ใน pre-test นะคะบอกว่ายังไงคะเป็นเครื่องมือในการนะคะ เรียนรู้นะคะปฏิบัติงานทางวิทยาศาสตร์นะเช่นเดียวกับสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ได้ทำนะคะนะทำในสิ่งที่คล้ายๆกับนักวิทยาศาสตร์นะนักวิทยาศาสตร์ใช้เครื่องมือเทคโนโลยีทำอะไรเนี่ยนะนักเรียนก็น่าจะได้ใช้นะคะ นะสิ่งนั้นนะคะเช่นกันนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูรูปแบบของการเรียนรู้นะคะ ก็มีคู่มือนะคะคู่มือนี้มีสองที่ที่สามารถไปดาวน์โหลดได้นะคะที่แรกก็คือในแพลตฟอร์มของ LE นะคะนะ LE ก็คือ Lifelong นะคะ Lifelong เนี่ยเป็นพันธมิตรนะเครือข่ายนะครับที่สำคัญทีเดียวนะก็มีโลโก้อยู่ในเกือบทุกเอกสารของ นะหลักสูตรครั้งนี้นะคะแล้วก็ นะหลังจากนั้นนะคะทีนี้คู่มือนี่นะคะเดี๋ยวแจ้งคุณครูก่อนเนาะนะเรามีเล่มนะคะเรามีเล่มให้นะแต่ว่ายังไม่ส่งไปนะคะเดี๋ยวจะส่งไปให้ช่วงประมาณ coaching and mentoring นะเพราะสาเหตุเพราะอะไรเพราะว่า เสร็จจากครั้งนี้เราก็จะได้รับ feedback เนาะนะอาจจะปรับเรื่องเวลาเรื่องอะไรต่างๆแล้วก็นะใส่ข้อมูลหรือดึงข้อมูลบางตัวออกนะเพื่อให้มันตอบโจทย์มากที่สุดนะเป็นเล่มนะคะพิมพ์ นะสีๆนะคะสวยงามนะคะแล้วก็มีเอกสารต่างๆนะแต่ว่าคุณครูจะได้ฉบับ PDF นะที่ยังไม่สมบูรณ์ไปก่อนนะคะเดี๋ยว Final ไหลเนี่ยจะส่งให้เป็นเล่มนะคะให้ท่านอีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็ ศึกษาวิดีทัศน์การบรรยาย 12 วิดีทัศน์นะคะรวมทั้งสิ้นเนี่ย3ชั่วโมงนะคะตั้งแต่ต้นจนจบนะคะก็ค่อยๆเรียนได้ค่ะนะไม่ต้องรีบนะแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็อยากจะเชิญชวนให้ pre-test ก่อนนะคะ นะซึ่ง pre-test ก็เป็นข้อสอบง่ายๆนะคะไม่ได้ยากอะไรเพราะว่าเราเน้นที่เรื่องของการลงมือปฏิบัติก็คือการนำไปสร้างสรรค์ชิ้นงานเนาะนะคะทีนี้นะเนี่ยค่ะเรามาถึง bullet ที่3นะคะเรียนรู้เชิงรุกและลงมือปฏิบัติผ่านกิจกรรม Zoom นะคะในวันนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะอันนี้เป็นช่วงเวลาที่นานที่สุดเลยนะคะก็คือ2 bullet นี้นะคะเรียนรู้แบบ school base นะหรือว่า on the job training เนาะก็คือให้ท่านอยู่ในบริบทของห้องเรียนนั่นแหละอยู่ที่โรงเรียนนะช่วงปิดเทอมก็ได้นะคะหรือช่วงไหนก็ได้อาจจะเป็นซัมเมอร์นะคะลองเอาไปใช้เอาไปปฏิบัติดูนะคะว่า เห็นเครื่องมือนี้นะอย่างน้อยๆเนี่ยเอาไปเริ่มต้นใช้นะคะ แต่หลายท่านดูละน่าจะ advance แล้วนะคะนะโดยเฉพาะคุณครูที่บอกว่ามาเติมเต็มนี่ส่วนใหญ่ก็จะค่อนข้างเชี่ยวชาญนะก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้ค่ะนะคะเพราะว่าอาจารย์บัวคงไม่ได้มาสอนคนเดียวเนาะนะก็หวังจะให้ทุกๆท่านเนี่ยลองมาแลกเปลี่ยนและสอบถามกันว่าเคยใช้ตัวนั้นหรือยังนะคะอะไรอย่างเงี้ยนะคะใช้ยังไงtracker นะ tracker ครูฟิสิกส์เนาะ นะคะเรามีวิทยากรพิเศษนะคะอาจารย์พรรัตน์นะคะอาจารย์มุ้ยของเราเนี่ยนะมาบรรยายเรื่องของวิดีโอ tracker นะซึ่งดีมากทีเดียวนะคะแล้วเป็นโปรแกรมฟรีด้วยนะคะ ใช้สำหรับสอนเรื่องของ แรงและการเคลื่อนที่นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็มีการร่วมกิจกรรม coaching and mentoring อย่างที่บอกนะเราอาจจะเปิดห้องซูมนะคะคุยกันนะสั้นๆนะคะครึ่งชั่วโมง1ชั่วโมงนะเป็นกลุ่มๆที่สนใจแล้วก็รวมกันมาพูดคุยนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็แลกเปลี่ยนใน Line Open Chat อย่างที่บอกค่ะและสุดท้ายค่ะนะช่วงท้ายสุดเลยปิดโครงการนะคะก็คือ อาจจะได้ best practice นะคะหรือแนวปฏิบัติที่ดีเนาะนะมาแลกเปลี่ยนนะคะหวังว่าเราน่าจะได้แบบคุณครูที่มีไอเดียนะดีๆนะมาแลกเปลี่ยนในกิจกรรม public hearing นะคะหรือการเปิดนะเราจะไลฟ์นะคะอาจารย์คะ นะเบื้องต้นเนี่ยอาจจะนะไลฟ์ผ่าน Associate นะคะ บอกไว้เลยนะอาจารย์ทั้งหลายนะที่สนใจอยากจะร่วมแลกเปลี่ยนนะคะลองดูนะกิจกรรมของเรานะอาจจะได้มานำเสนอนะคะ3ชั่วโมงค่ะอาจารย์คะนะหลังจากนั้นก็ปิดโครงการนะคะแล้วก็นะรับเกียรติบัตรนะคะเดี๋ยวโชว์เกียรติบัตรก่อนนะ จริงๆแล้วนะคะเดี๋ยวเกียรติบัตรจะเป็นลายเซ็นของท่านอธิการนะคะ ร่วมกับ ตัวของ แป๊บนึงนะคะ อันนี้นะคะนี่เป็นตัวอย่างเนาะนะก็จะถูกส่งไปในระบบนะอีเมลของท่านหลังจากปิดนะคะก็ทั้งรวมทั้งสิ้น 25 ชั่วโมงค่ะนะคะตั้งแต่ศึกษาด้วยตัวเองเนาะเข้ามาร่วมซูมในวันนี้แล้วก็กลับไปที่โรงเรียนนะออกแบบกิจกรรมนั่นนี่โน่นนะคะเขียนแผนหรือว่าถ่ายวิดีโอสั้นๆนะเกี่ยวกับการใช้เครื่องมือ ICT ของท่านนะคะเครื่องมือเทคโนโลยีนะแล้วก็มาร่วมกิจกรรม Public Hearing นะคะในตอนท้ายเนาะอันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดนะคะที่เกี่ยวข้องกับ ตัวของกิจกรรมนะคุณครูมีคำถามอะไรไหมคะเกี่ยวกับเรื่องของ โครงสร้างของหลักสูตรค่ะนะคะกิจกรรมที่เราจะต้องทำ ทีนี้ ขอ recap กันอีกทีนึงนะคะอันนี้เป็นโครงสร้างทั้งหมดเนาะนะที่เราจะเจอกันนะคะนะตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะคะเวลาอาจจะ คลาดเคลื่อนนิดหน่อยนะแต่เท่าที่ดูนี่เท่าที่วางไว้ก็ไม่น่าจะผิดไปจากนี้เนาะนะเช่นในช่วงรับสมัคร1ถึง25เนี่ยนะเนื่องจากว่าบางที่เนี่ยอาจจะได้รับเอกสารช้านะคะหรือว่าเพิ่งรู้นะคะเพราะฉะนั้นก็ขยายมาเรื่อยๆจนถึงวันนี้แหละค่ะนะยังสามารถสมัครกันเข้ามาได้อยู่นะเรียกเพื่อนๆเข้ามาเนาะนะคะแล้วเราก็ อันนี้อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวขออนุญาต นะขออนุญาต ขยายนะให้ใหญ่ๆนะคะ โอเคนะคะก็เนี่ยค่ะตอนนี้เรามาถึงขั้นนี้แล้วนะคะ12 13เนาะนะคะก็มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะผ่านระบบ Zoom แล้วก็นะครับโพสอะไรต่างๆผ่าน Padlet นะคะแล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีเครื่องมือเล็กๆน้อยๆให้ทำนะคะแล้วก็ช่วงเดือนนะคะ เมษาถึงพฤษภาอะไรอย่างนี้นะคะก็เป็นช่วงที่คุณครูเนี่ย นะได้ พัฒนานะคะกิจกรรมของตัวเองนะคะเอาไป ต่อยอดอะไรต่างๆนะคะแล้วก็สิ่งที่จะขอจากท่านนะคะมีแค่2อย่างเท่านั้นนะคะนะ เพื่อเป็นอะไรคะเรียกว่า เนื่องจากหลักสูตรนี้ขับเคลื่อนด้วยโครงการวิจัยนะเพราะฉะนั้นมันเลยต้องมีข้อมูลนะคะก็จะขอให้ท่านเนี่ยนะส่งนะคะแผนการจัดการเรียนรู้นะคะหรือวิดีโอก็ได้นะสั้นๆ5นาทีนะคะเข้ามาเดี๋ยวซึ่งเดี๋ยวน้องเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาจะติดตามต่อไปนะว่า ส่งทางไหนนะคะอันนี้ก็ นะขอคนละ2แผนเท่านั้นค่ะนะที่มีอยู่แล้วก็ได้นะคะเอาปรับนิดๆหน่อยๆใส่เครื่องมืออะไรต่างๆไปหรือว่าถ้ามีแผนอลังการนะคะมีวิดีโอที่น่าสนใจเนี่ยก็ส่งเข้ามานะคะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะเราก็จะมีการรับสมัครนะคะเข้ามาฟังนะคะนะ public hearing เนาะนะคะนำเสนอนะ ต่อสาธารณชนนะคะช่วงนี้นะคะก็ นะทางเราเนี่ยอยู่ในโครงการอยู่แล้วนะคะเราก็จะรับสมัครคนมาฟังเพิ่มมาร่วมกิจกรรมเพิ่มนะคะแล้วหลังจากนั้นก็จะเก็บข้อมูลครั้งที่3นะคะ นะ ก็ประมาณนี้นะคะนะสำหรับกิจกรรมค่ะ นะคะต่อไปค่ะเป็นเรื่องของการประเมินเนาะเนื่องจากว่าการประเมินเนี่ยนะคะเป็น เรื่องของงานวิจัยนะเพราะฉะนั้นก็เลยต้องเก็บข้อมูลอาจารย์เยอะหน่อยนะที่เก็บก็จะเป็น TPAC กับ awareness นะคะสองอย่างนี้จะเก็บ3ครั้งนะคะก็ตอบคำถามไปตามจริงค่ะรู้สึกว่า ดีขึ้นนะสามารถใช้ได้มากขึ้นนะ5 4 3 2 1นะคะตามนั้นนะคะแล้วก็ในส่วนของ หัวใจสำคัญนะคะของงานนี้ก็คือข้อ3ค่ะอาจารย์คะนะข้อ3ก็คือตัวของ Technology Integration Matrix หรือ TIMSS นะคะที่เราใช้เป็นกรอบ ในการทำวิจัยครั้งนี้นะคะนะมี5ระดับนะคะถ้าเปิดหนังสือคู่มือเนี่ยก็จะเห็นนะคะว่ามันจะมี5ระดับนะคะแล้วเราก็อยากจะใช้ตัวนี้เป็นกรอบในการ ศึกษาติดตามดูว่าคุณครูเนี่ยนะคะมีการใช้ในระดับไหนเพิ่มขึ้นไหมคนส่วนใหญ่ใช้ระดับใดนะคะอะไรประมาณนี้นะคะก็จะใช้ตัวทีมนะดูจากอะไรก็ดูจากแผนการจัดการเรียนรู้หรือดูจากวิดีโอที่อาจารย์ใช้นะคะดูจากเครื่องมือที่อาจารย์ใช้ในการบูรณาการเข้าไปนะคะ ทีนี้เดี๋ยวจะอธิบายอีกนิดนึงนะคะตัวของ TPAC ทำไมสนใจก็อย่างที่แจ้งไปแล้วเนาะตั้งแต่แรกช่วงเช้าเลยว่ามันมีความสำคัญนะคะที่จะปรับเปลี่ยนครูเนี่ยให้มีการพัฒนามากขึ้นนะคะและสิ่งสำคัญที่สุดนะคะไม่ใช่อาจารย์โบหรือใครมาบอกอาจารย์นะว่าอาจารย์มี TPAC หรือยังนะคะการรับรู้แห่งตน นะคะการรับรู้แห่งตนหรือ self efficacy ของอาจารย์น่ะ นั่นแหละนะของคุณครูทุกท่านนี่แหละจะเป็นตัวนะคะพัฒนานะคะเป็นตัวกำหนดนะว่าเราจะพัฒนาการเรียนการสอนของเราเนี่ยให้มีคุณภาพนะให้เป็นครูที่เพียบพร้อมนะมี TPAC นะคะอย่างไรนะแล้วก็สุดท้ายค่ะนะคะต่อให้มี TPAC มากน้อยแค่ไหนนะแต่ถ้าเรายังไม่มีความตระหนักเนาะยังไม่มีความแบบอะไรคะเราเรียกว่า awareness ที่รู้ว่ามีเครื่องมืออะไรแล้วเอาไปใช้ยังไงนะคะมันก็จะไม่เกิดผลนะในห้องเรียนเพราะฉะนั้นเรื่องของ awareness จึงมีความสำคัญมากนะคะแล้วก็ อีกอันนึงก็คือว่าทฤษฎีนะ ทฤษฎีการแพร่นะของนวัตกรรมเนาะนะ theory of innovation diffusion นะคะ นะ เขาบอกว่าคนที่มีความตระหนักนะคะจะเป็นกลุ่มแรกๆที่จะรับเอานวัตกรรมมาใช้นะคะเพราะฉะนั้นเราจึงเอาตัวแปรนี้นะมาศึกษาด้วยนะคะเรื่องของ teacher awareness นะซึ่งมีความสำคัญมากทีเดียวนะคะอ่ะก็โดยรวมก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับนะหลักสูตรนะคะมีท่านส่งข้อความมานะคะ อยากให้เกิดการอบรมออนไซต์นะคะก็ นะเดี๋ยวเราลองดูก่อนนะคะว่าผลลัพธ์เนี่ยนะ feedback อะไรเป็นยังไงเนาะถ้าสามารถจัดได้เนี่ยส่วนตัวก็อยากทำ onsite อยู่นะอาจารย์เพียงแต่ว่าตอนนี้สถานการณ์ก็ค่อนข้างที่จะนะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะช่วงนี้นะคะผู้ป่วยอะไรก็ยังเยอะอยู่โดยเฉพาะในกลุ่มของโรงเรียนนะคะสถานการณ์ตอนนี้กลับกลายเป็นว่านักเรียนเนี่ยนะ ติดเชื้อแล้วก็เอามา ติดที่บ้านใช่ไหมคะเท่าที่เห็นเนาะพ่อแม่ผู้ปกครองนะก็มีคนรู้จักหลายคนก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องระวังนิดนึงแต่ว่าถ้าเป็นไปได้ค่ะอาจารย์คะโปรเจกต์นี้คงไม่ได้เป็นโปรเจกต์ที่ทำแล้วทิ้งนะอาจารย์โบเนี่ยนะก็คิดว่าจะทำเรื่องนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนนะทำไปเรื่อยๆเลยนะคะต่อให้ไอ้โปรเจกต์นี้เสร็จก็เดี๋ยวจะมีโปรเจกต์อื่นๆนะคะเราก็คงเป็นเครือข่ายกันต่อไปนะโดยเฉพาะ ที่แถวๆเชียงใหม่นี้นะคะกับใกล้เคียงนะคะอ่ะทีนี้ ประมาณนี้นะคะอาจารย์คะสำหรับนะเรื่องของโครงการนะคะคิดว่า นะคุณครูทุกท่านน่าจะเห็นภาพนะคะว่าทำอย่างไรบ้างเนาะทีนี้เดี๋ยวเราเข้าสู่ยังไม่จบนะคะอาจารย์ยังไม่ได้เข้าสู่ ที่มาและความสำคัญเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการบรรยายเพิ่มเติมจากวิดีโอค่ะวิดีโอเนี่ยนะก็ ทำยาวมากก็ไม่ได้นะคะเพราะว่าตามหลักการก็คือ 8-12 นาทีเท่านั้นเองนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยจะมาขยายเพิ่มเติมให้นะคะ อันนี้เป็นคาร์ล ซาแกนนะคะใครเคยดูภาพยนตร์เรื่อง นะ Don't Look Up ไหมคะ นะ คุณครูวิทยาศาสตร์ในนี้มีแฟนพันธุ์แท้นะคะหนังวิทยาศาสตร์ไหมคะแล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับมหันตภัยนะในโลกที่จะเกิดขึ้นนะคะ นะใน Don't Look Up เนี่ยนะคะถ้าใครเปิดดูเนี่ยจะเห็นนะคะ นางเอกเนาะนะคะนางเอกเนี่ยเขาก็มีทำงานอยู่ที่คอมพิวเตอร์นะคะแล้วก็จะมีรูปของคาร์ล ซาแกนเป็นคล้ายๆกับ figure นะคะวางอยู่นะเห็นปุ๊บรู้ปั๊บเลยนะคะเป็นเหมือนแฟนพันธุ์แท้นะคะ ทีนี้คาร์ล ซาแกนบอกว่านะคะเราอยู่ในสังคมที่พึ่งพานะเอาครูสุทธิวันเยี่ยมมากเลยค่ะสุดยอดเลยนะเรื่องนี้แสบมากเลยนะคะทุกคนขอแนะนำให้ไปดูนะคะเป็นภาพยนตร์ที่ สะท้อนนะคะนะชีวิตสังคมเนาะนะคะ ของวงการวิทยาศาสตร์แล้วก็วงการของโลกเรานะคะนะว่ามหันตภัยใกล้เข้ามาแล้วนะอาจจะเป็นเรื่องของ climate change หรืออะไรต่างๆเนี่ยนะแต่คนก็ยังไม่ค่อยสนใจนะคะอันนี้เป็น ภาพยนตร์ที่เสียดสีนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคาร์ล ซาแกนนะคะก็เป็นคล้ายๆกับ นักคิดนะคะนักเขียนแล้วก็นักดาราศาสตร์นะคะเป็นนักฟิสิกส์ด้วยนะเป็นหลายอย่าง นักเขียนหนังสือนะ The Cosmos นะคะ ทีนี้นะคะก็ เขาก็ประมาณนี้แหละค่ะนะได้วิพากษ์ไว้นะที่อเมริกานะ อันนี้เขาวิพากษ์สังคมประเทศเขานะคะนะแล้วก็อาจจะใช้ทั่วโลกได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันนะคะทีนี้นะคะก็เชิญชวนค่ะทั้งครูและผู้เรียนนะคะใช้เทคโนโลยีอย่างชาญฉลาดเนาะนะคะเพิ่มมูลค่าลดเวลาเป็นระบบนะคะตอนนี้มี อะไรนะมี issue เกี่ยวกับเรื่องของการเขียนใบปพ.5 ใช่ไหมคะนะที่โรงเรียนยังเขียนมือหรือใช้โปรแกรม <laughs> ใช้มือใช่ไหมคะทุกคนใช้มือใช่ไหม ใช้แบบเขียนตั้งแต่อาจารย์โบบรรจุเมื่อปี 2545 เนี่ยก็เขียนนะยังเป็นสีชมพูยาวๆอยู่ไหมคะอาจารย์ศิลลินปพ.5 ยังเป็นสีชมพูยาวๆอยู่ไหม หรือว่าเปลี่ยนละ
อ๋อที่โรงเรียน ส่วนตัวไม่ได้เขียนค่ะ
อ๋อโอเค
เป็นใช้ระบบค่ะ
สุดยอดเลยนะคะก็ถือว่านะใช้ระบบนะคะใช้เรื่องของระบบเนี่ยจัดการนะคะโดยเฉพาะเรื่องของคะแนนเนาะนะคะคะแนนบางอย่างเนี่ยสอบเนาะผู้สอบเนี่ยต้องถือใบนะเป็นช่องใช่ไหม <laughs> ไปแล้วไปนั่งคิดมือกว่าจะเสร็จเป็นทุ่มหนึ่งนะคะแต่ถ้าใช้วิธีเหมือนระบบที่คุณครูหลายๆคนก็ใช้อยู่ก็คือล็อกอินเข้าไปนะคะแล้วก็คีย์ข้อมูลกรรมการคีย์ข้อมูลต่างคนต่างคีย์โปรแกรมก็คำนวณให้นะคะนะปริ้นออกมานะ จัดเรียงลำดับให้เลยบอกว่าที่1ที่2ที่3เลยนะคะอันนี้ดีมากเลยนะคะแล้วยังไงนะเขาบอกว่าถ้าพิมพ์ใช้มือเขียนใช่ไหมเซ็นอ่ะนะโอ้มันจะแน่นอนมันเชื่อถือได้นะแต่ว่าเอ๊ะจริงๆแล้วตอนนี้ กฎหมายก็รองรับแล้วเนาะกฎหมายรองรับการเซ็นแบบ e-signature นะคะนะในระบบทันทีที่อาจารย์ใช้ username password นั่นก็คือคุณก็ได้เหมือนเซ็นนั่นแหละนะคะเพราะว่าการที่เราล็อกอินเข้าไป นะคะหรืออาจารย์โบแค่คล้ายๆกับ forward mail อ่ะกลับไปว่าโอเครับทราบนะนั่นก็เป็นหลักฐานได้ว่ารับรู้แล้วเพราะว่าการที่มี username password ของอีเมลก็ถือว่าเป็นลายเซ็นที่ใช้ได้ตามกฎหมายนะมีข้อสันนิษฐานว่าเชื่อถือได้ตามกฎหมายเพราะฉะนั้น เรื่องของการโอนเงินนะคะอะไรต่างๆเนาะล็อกอินเข้าไปอะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่าสามารถใช้ได้นะคะนะเพราะฉะนั้นเอ๊ะมันก็ไม่ต้องเซ็นสดสินะเซ็นออนไลน์ได้เพราะฉะนั้นหลายๆที่ตอนนี้ให้ e-signature เรียบร้อยแล้วนะคะก็คือเซ็นออนไลน์นะแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องดูที่หน่วยงานด้วยนะว่าหน่วยงานแต่ละที่เนี่ยปรับตัวหรือยังนะบางหน่วยงานก็ปรับแล้วบางหน่วยงานก็ยังไม่ปรับนะคะอันนี้เป็นเรื่องของระบบการจัดการเนาะทีนี้มาด้านล่างแล้วนะคะ ด้านล่างนี้เป็นเรื่องของ cloud storage นะคะซึ่งก็สำคัญมากนะหลายๆท่านนี่น่าจะมี cloud เรียบร้อยแล้วนะอีกอันนึงที่เป็นการนำไปใช้เนาะที่ดีมากเลยค่ะก็คือเรื่องของ detect anomaly นะ abnormal นะเรื่องของความผิดปกติทั้งหลายนะคะ เคยเจอความผิดปกติทั้งหลายไหมคะ เช่นเอ๊ะทำไมค่าไฟ นะค่าไฟถึง พุ่งปรี๊ดในช่วงมีนาเมษา นะหรือว่าน้ำค่าน้ำมันเกินไปไหมอะไรอย่างเงี้ยนะมันจะนำไปสู่การหานะ สามารถจะหาความผิดปกติได้นะคะนะ ไม่ใช่แค่เรื่องค่าน้ำค่าไฟนะคะใครใส่ smart watch ไหมคะ smart watch ใส่อยู่เนาะนะคะนะเรื่องของการนอนนะคะการเต้นของหัวใจ อะไรต่างๆเนี่ยนะมันสามารถที่จะ detect ความผิดปกติได้นะคะซึ่งอันนี้เป็นเรื่องของเทคโนโลยีนะที่เอามาใช้นะคะต่อไปนะคะ วิทยาศาสตร์เราค่ะนะคะเป็นเรื่องของ pattern seeker นะคะหรือว่าการหาแบบรูปนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะได้ทำกิจกรรมกันน่าจะเป็นพรุ่งนี้นะคะ ใช้ตัวของ โปรแกรมเนี่ยนะในการหา pattern นะคะซึ่งการอ่าน pattern เนี่ยนะคะเป็นหนึ่งในวิทยาการคำนวณด้วยใช่ไหมคะอาจารย์ธนชนคะ นะ pattern นะคะ recognition นะคะระบุหรือบอกได้นะคะ บอกได้ว่าเกิด pattern เกิดขึ้นแล้วนะคะแล้วก็อีกอันนึงนะคะ นะที่เป็นประเด็นที่สำคัญมากเลยนะคะตอนนี้นะไม่แน่ใจว่า ทางใครจะเป็นผู้เจ้าภาพนะคะเจ้าภาพเรื่องนี้นะคะก็คือเรื่องของการสอนนะ Digital Literacy นะคะการรู้เท่าทันนะคะนะดิจิตอลนะคะการรู้เท่าทันเทคโนโลยีต่างๆนะคะใช้อย่างเป็นประโยชน์นะคะหรือจะถูกใช้ก็ไม่รู้นะเดี๋ยวลองดูนะคะทีนี้ bullet นะ4 bullet สุดท้ายค่ะเป็นเครื่องมือนะในการเข้าถึงความรู้นะคะ นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะขอดูครูราเชนครูราเชนนี่คือ feedback ดีมากเลยนะ เยี่ยมมากเลยค่ะนะคะ นะอาจารย์โบส่วนตัวแล้วก็ผ่านเหมือนที่คุณครูทุกคนผ่านมานะเพราะว่าตอนบรรจุเนี่ยก็ไปบรรจุโรงเรียนขนาดกลางนะคะประจำอำเภอนะก็ทำทุกอย่างแหละนะคะตั้งแต่สมัยไอ้คีย์ข้อมูล13หลักอะไรนั่นนะคะต้องยกคอมไปนะ นะถ้าคุณครูเนี่ยไม่ได้ใช้เทคโนโลยีนะคะเหนื่อยมากพูดเลยงานไม่เสร็จทำทั้งเดือนก็ไม่เสร็จนะคะต้องใช้เครื่องมือนะคะต้องเขียนสูตรต้อง ต่างๆเนาะ Excel อะไรคือต้องมาใช้ให้หมดอ่ะการออก certificate อ่ะต้องออกแบบ auto นะคะนะอันนี้ทำตั้งแต่เมื่อสมัยหลายสิบปีก่อนนะก็คือใช้วิธีการออก certificate แบบ automatic เหมือนที่ทำอยู่ตอนนี้นะคะทำให้ประหยัดเวลามากเลยนะคะทีนี้ นะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเราไม่ได้หยุดแค่นั้นค่ะเครื่องมือพวกนี้มันสุดท้ายมันจะเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราเรียนรู้นะคะอันนี้คือเป้าหมายสูงสุดเลยของคอร์สนี้ก็คือว่าเป็น learning tool นะคะเป็นอุปกรณ์เป็นเครื่องมือที่จะมาช่วยในการที่จะให้เราเนี่ยเรียนรู้ได้ดีขึ้นนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่คาดหวังเนาะ